ไม่มีตัวละคร Toilet Tower Defense ใช้ใช่ไหมล่ะ นี่เลย เว็บ Bew PaKorn มีตัวละคร Toilet Tower Defense ขายเยอะแยะมากมายเลย เพียงแค่เข้ามาตรงนี้ซื้อตัวละครได้ทันที แล้วก็จะมีออเดอร์ตัวละครมาให้เลือกทุกตัวใน map เลยนะครับ ทุกคนสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลย อันนี้ซื้อแล้วได้ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือว่าใครอยากจะเป็นสายเสี่ยงดวงนะครับ ก็จะมีสุ่มตัวละครด้วยนะครับนี่เลย ร้านดีส่งไวใส่ใจลูกค้ามาเลือกซื้อได้ที่เว็บ Bew PaKorn ลิงก์ด้านล่างคลิปจ้า ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูก ระบบ gift game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆ บริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆ และรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆ ในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปที่แบบว่ารีวิวคลิปแรกของช่องเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวจากอัปเดต อี พี ที่ หกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ทุกคนก็เพิ่งอัปเดตไปวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งอัดคลิปหลังจากที่อัปเดตไปเพียง สอง ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเขาก็มี stat อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าผ่านไป สอง ชั่วโมงตอนนี้เนี่ย stat ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะรีวิวปัจจุบันละกันนะฮะ แล้วก็ในอัปเดตนี้นะครับ ตัวละครตัวใหม่เนี่ยก็จะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับ เราก็จะสามารถสุ่มได้จากตู้ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็เป็นระดับ Epic นั่นเองนะครับผมความโหดไม่เท่าไหร่ แต่ความเท่โนหนึ่งจริงๆครับตอนนี้นี่เลยฮะ นั่นก็คือ Rocket Cameraman นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่นะเพิ่งมีแค่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย ตัวเท่านั้นเองนะครับ เรามาดู stat คร่าวๆนะครับทุกคน stat เริ่มต้นเนี่ย damage จะอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะทำ damage ทุก สาม วินะครับ แล้วก็ ดี พี เอส โดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ดี พี เอส นะครับ แล้วก็วงอยู่ที่ สิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอัพตันเนี่ย damage ก็จะขึ้นเป็น สองพัน นะครับ แล้วก็ตีทุก หนึ่ง วินะครับ แล้วก็ ดี พี เอส เนี่ยจะขึ้นมา สองพัน นะครับผม แล้วก็วงจะขึ้นมา ยี่สิบ นะ เออ แต่ว่าอัพตันเนี่ยก็ยังไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าอย่าลืมว่านี่คือ Epic นะครับทุกคน เออ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับผมก็จะเป็นตัว Robux ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ราคาแพงสุดด้วยนะครับ นั่นก็คือตัว Scientist ที วี Man นั่นเองนะครับ หรือว่านักวิทยาศาสตร์ทีวีนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวละครที่โผล่มาใน อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ในช่วงท้ายๆนะครับ ที่ว่าโผล่หน้ามาทุกคน เออ ก็ใครที่ได้ดูก็น่าจะจำได้นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Epic เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มาในเริ่มแรกนะครับ ที่ว่าใช้ปืนเขียวๆเนี่ยไล่ยิงนะครับ ปืนยิงระเบิดหรือว่าแถวบ้านผมเรียกปืนอีโบกนั่นเองนะ โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยจะโหดสักแค่ไหนนะครับแล้วก็ไอตัว Robux ที่มันมีราคาแพงกว่าเพื่อนๆในตู้เนี่ยนะครับมันจะโหดกว่าคนอื่นๆหรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆก่อนละกันนะครับผมของนักวิทยาศาสตร์นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินะครับแล้วก็อัพตันก็ยังคง cooldown เท่าเดิมนะทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นเอ่อเพิ่มเลือดนะครับผมจาก หนึ่งพัน นะครับถ้าอัพตันเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งแสนนะครับทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่สร้างคล้ายๆกับกำแพงนะครับมาให้มอนวิ่งชนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเราไปดูกันเลยโอเคตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในด่านนะครับแล้วผมขอเลือกระดับ hard ละกันนะฮะแล้วก็แรกๆเนี่ยผมจะข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามารีวิวตัวใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเราก็ปล่อยให้ทีวีแมงมุมเนี่ยจัดการไปก่อนละกันนะโอเคแล้วทุกคนแล้วเริ่มแรกเลยนะครับผมก็จะวางไอ้เจ้านักวิทยาศาสตร์นะครับรับมือมอนเริ่มต้นเลยละกันนะฮะนี่เลยเห็นไหมคือมันจะเป็นตัวละครประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็พออัพขั้นเนี่ยกำแพงมันก็จะแบบเก่งขึ้นนะทุกคนเออแล้วก็จะมีรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มแรกเลยเราก็สามารถที่จะใช้มันในต้นเกมได้นะทุกคนแต่ปัญหานะครับปัญหาเลยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมัน cooldown ยี่สิบวิครับถ้าเกิดว่ากำแพงแตกนะทุกคนเดี๋ยวรอดูกำแพงแตกแต่ตอนนี้ผมขอวางเงินแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ครับอีกทีหนึ่งกำแพงก็น่าจะแตกแล้วนะครับแต่ว่าทำไงได้ครับทุกคนก็ไม่น่าจะรอดนะครับผมก็ต้องปล่อยไปนะจังหวะนี้นี่ครับพอกำแพงแตกแล้วเนี่ยทุกคนเราน่าจะต้องรอถึง ยี่สิบ วิเลยนะครับกว่ากำแพงใหม่จะมาแล้วทีนี้เนี่ยมอนก็ไปกันหมดแล้วครับทุกคนมันสามร้อย Robux อ่ะมันเป็นตัวละครที่แพงกว่าคิริโตะแพงกว่าทีวีวูแมนแพงกว่าตัวอื่นๆในตู้นะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ผมจะมาวางหนึ่งตัวข้างหลังก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะไม่มีปุ่ม sell นะครับปัญหาใหญ่เลยปัญหาหลักๆเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไม่มีปุ่ม sell เนี่ยแหละทุกคนแต่ผมอยากจะบอกว่าเริ่มต้นนะครับหลังจากที่มันอัปเดตอ่ะผมก็ได้เล่นนะครับแล้วก็ได้มีตัวละครตัวนี้ตั้งแต่หลังจากที่มันอัปเดตเลยนะครับเริ่มแรกเนี่ยมันมีนะทุกคนเออแต่ว่าตอนนี้อ่ะเราอัพขึ้นมานะครับผมพอเราอัพขั้นขึ้นมานะครับก็จะเป็นป้อมปราการแบบนี้เลยนะครับก็จะมีคาเมร่าแมนนะฮะมายืนยิงปืนแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับเลือด สี่พัน นะครับในขั้นที่สองนะเฮ้ยก็ถือว่าเริ่มต้นก็ค่อนข้างที่จะดีนะเฮ้ยแล้วมันยิงได้จริงครับทุกคน นี่ฮะแล้วมันยิงได้ด้วยครับข้อดีเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเพราะว่าเริ่มต้นที่ผมเล่นนะทุกคนคือมันยังไม่ยิงเลยนะแต่พอตอนนี้คือมันเริ่มยิงได้นะครับก็เออดีไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขออัพตังค์ละกันนะฮะทุกคนเราจะได้มีตังค์เยอะๆมารีวิวแบบจริงจังสักหน่อยนึงนะครับโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้อัพตัวเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับมาดูกันต่อว่าตัวนักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับจะมีความสามารถยังไงนะฮะซึ่งเริ่มแรกนะผมมองเห็นข้อดีของมันแล้วครับทุกคนก็คือค่าวางของมันเนี่ยอยู่ที่สองร้อยนะครับแล้วก็อัพขั้นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สองร้อยนะแต่ว่าก็เลือดมา สามพัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อดีได้หรือเปล่าอะทุกคนผมว่าก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะโอเคเราก็จะอัพขึ้นมานะครับหนึ่งขั้นแล้วก็ขั้นที่สองเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่เราได้เห็นกันไปเมื่อกี้นี้นะครับนั่นก็คือมันจะเริ่มมีการยิงนะครับทุกคนก็คือยิงได้แล้วนะครับเพราะว่ามีคาเมล่าแมนมายืนนะครับถือปืนอยู่ตรงนี้แล้วผมก็จะอัพขั้นถัดไปครับทุกคนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเลเวลสามนะครับผมก็จะมีไททันคาเมล่าแมนเอ้ยไม่ใช่ก็จะมีคาเมล่าแมนนะครับผมมายิงปืนสองตัวให้เดี๋ยวผมว่าเราต้องเราต้องลองให้มอนมันมาดูแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมเอามอนมานะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันผ่านไปได้เนี่ยเราก็จะยังมีทีวีแมงมุมนะครับที่คอยจัดการข้างหลังให้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวกันลื่นไว้ข้างหลังนี้ละกันนี่ครับเอามากันลื่น <laughs> อันนี้ตัวช่วยรีวิวของเราเนี่ยทุกคนนี่ครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้มอนมันวิ่งมาก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้โอเคครับนี่ครับมาดูกันว่าไอ้เจ้าคาเมล่าจะยิงได้ไกลแค่ไหนนะครับทุกคนยิงยังโอ้โหแทบไม่ได้ยิงครับอ้ายแทบจะไม่ได้ยิงเลยครับทุกคนโอ้โหแย่แล้วโอเคฮะเราก็อัพขั้นต่อไปขึ้นไปเลยละกันโอ้โหแต่ว่าโดนหลับครับทุกคนปัญหาก็คือตัวนี้ที่แน่ๆเลยโดนหลับบ่อยมากนะครับแล้วก็อัพขึ้นมานะครับผมก็เริ่มที่จะมีเอ่อ เรียบร้อยครับตุยครับผมก็จะมีไททันอีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบเป็นปืนกลนะครับแล้วก็มายืนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เลเวลสี่นะครับผมอัพไปก็ไม่น่าจะแพงนะน่าจะประมาณ หนึ่งพัน รวมๆนะครับก็ได้เลือดมา สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแล้วก็นี่ครับนี่นี่นี่มากันแล้วครับเหล่าคาเมล่าสามคนของเรานะครับผมยืนเตรียมการแต่ว่าก็น่าจะสู้ใครไม่ได้นะตอนนี้นะครับแล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับผมก็เป็นป้อมปราการที่เหมือนจะสูงขึ้นนะครับทุกคนนี่เฮ้ยดูท่าดูท่านั่งไอ้เชี่ยท่านั่งโคตรเท่เลยทุกคนดูดินี่ครับก็ยังคงเป็นสามตัวเดิมนะครับผมที่ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็จะทำการอัพขั้นต่อไปอันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนะเพราะว่านี่เลเวลห้าแล้วนะครับเลเวลหกครับเฮ้ยมีอัพขั้นต่อไปด้วยว่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเลือดถึง หนึ่งแสนแล้วนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยยี่สิบวินั่นก็คือประมาณยี่สิบวิเนี่ยมันจะกันเลือดหนึ่งแสนเฮ้ยตัวนี้ดูดูปั๊บอุ้ยมันยิงก่อนด้วยทุกคนเนี่ยมันจะมีการยิงก่อนด้วยนะครับเห็นปะเห็นปะอุ้ยแล้วยิงได้ไกลด้วยนะ เชี่ยยิงได้โคตรไกลครับแล้วพอตัวหลักมันหลับนะครับผมคือมันก็ยังคงยิงได้เนี่ยทุกคนเฮ้ยเชี่ยยิงได้ครับผมเอาเรื่องเฮ้ยตึงนะเริ่มตึงแล้วว่ะทีแรกที่ผมเล่นเนี่ยรู้สึกมันไม่คุ้มแต่ตอนนี้ผมรู้สึกเริ่มจะคุ้มแล้วนะครับนี่ครับอัพขั้นต่อไปเลเวลเจ็ดนะครับผมโอ้ยดูดูครับโอ้โหเลือดบอส เชี่ยเอาเรื่องครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเลือดของเอ่อตัวบ้านเองเนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับทุกคนเฮ้ยนี่นี่โอ้โหมันยิงมันยิงโอ้โหทุกคนดูเลือดก็คือ stat ก่อนที่เราจะ เข้าเกมมานะครับมันอธิบายว่าถ้าเราอัพ max ใช่ไหมเลือดมันจะอยู่ที่แสนหนึ่งนะครับแต่อันนี้คือเข้า buff มานะครับทุกคนเป็นเลือด สองแสนห้าหมื่น นะครับเฮ้ยเริ่มมาว่ะตัวสามร้อย Robux ครับนี่ครับแล้วก็มาใกล้ๆครับเอาเฮ้ยนี่ไงนี่ฮะพอมาใกล้ๆโดนมันยิงนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นเอ่อไอ้เจ้าคาเมล่านะคล้ายๆกับเออตัวที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์นะครับผมตัวคาเมล่าอะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อมันไม่ได้โอ้โหดูครับเฮ้ย เชี่ยเอาอยู่ว่ะ เอาบอสอยู่ด้วยทุกคนนี่ครับยิงยิงแล้วยิงได้แบบแรงมาก นี่ครับ wave สามสิบหกยังเอาอยู่ เฮ้ยผมต้องมองมันใหม่แล้วว่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองนะครับผมเดี๋ยวผมลองขายแมงมุมนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีใครช่วยมันเนี่ยมันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเหมือนจะวางได้สองตัวนะใช่ปะนี่ครับตัวนี้จะวางได้แค่สองตัวนะครับนั่นก็แสดงว่าเลือดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ห้าแสนนะครับแล้วก็ยิงได้เรื่อยๆนี่ครับว้าวยิงยิงยิงทางไกลได้ด้วยเนี่ยทุกคนคือถ้าเรารู้วงของมันนะครับผมเราก็จะ สามารถที่จะกะได้ว่าวางตรงไหนพอดีเฮ้ยตรงนี้พอดีเลยเนี่ยดูดิเชียร์แล้วปัญหาคือมันตีแรงด้วยไงเออเอาเรื่องครับตีแรงซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยโอ้แต่ว่าพอมันตายไปแล้วเนี่ยนะเรียบเลย แต่ว่าพอมอนมาอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็น่าจะยังไม่ไหวอยู่ดีป่ะวะผมว่านะก็ถือว่าไม่แย่นะครับเขา buff มานะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวเออไอ้เจ้ากำแพงนะครับเออหรือว่าป้อมปราการหรือนักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะแล้วผมก็จะอ่ะวาง the แบกของเราตรงนี้ก่อน ขออนุญาตวาง the แบกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มอนมันผ่านไปไม่ได้นะครับผมแล้วพอผมวาง the แบกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะอุ้ยอุ้ยอุ้ย bug bug เออแล้วมันมี bug อันนี้ด้วยทุกคน bug ที่ทำให้เราเข้ามาอยู่ในโมเดลเชียอะไรวะเนี่ยกูจะไปรีวิวเฮ้ย มึงมา bug อะไรเนี่ยคืออันนี้ต้องแตกนะผมว่าผมถึงจะออกจาก bug ได้ทุกคนโอ้ผมมาติดอยู่ในโมเดลอ่ะแล้วตอนนี้คือกูอยากให้มอนมาชนมากเลยตอนนี้อ่ะแล้วผมก็จะลองวางไอ้เจ้าตัวนี้หน่อยละกันนะครับผมนั่นก็คือ Rocket Cameraman นั่นเองนะครับอ่ะเราดูมุมไกลแล้วกันนะทุกคนผมว่ามันไม่น่าจะแตกแล้วว่ะจังหวะนี้ Rocket Cameraman นะครับวางเริ่มต้นวงก็สิบนะครับซึ่งวงมันน้อยมากแล้วก็ตีช้ามากเลยทุกคนแต่เอาไว้ตีบอสอาจจะตีได้อยู่มั้งนะครับเฮ้ยเฮ้ยชนหน่อยชนหน่อยชนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมอนโอ้โหเป็นครั้งแรกที่ผมต้องขอความช่วยเหลือจากมอนนะครับผมให้มันปลดปล่อยผมออกจากตรงนี้นะฮะคือผมใช้กล้องมุมอื่นไม่ได้เลยนะครับตรงนี้โอ้โหอะไรวันนี้โอเคครับเราก็อัพขึ้นไปเลยนะครับ Rocket นี่ครับเลเวลสอง stack ก็จะประมาณนี้นะครับดูเอาไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมแล้วก็เลเวลสามนะครับผม stack ก็จะประมาณนี้เริ่มตีไวขึ้นนะครับนี่ก็ยังคงเป็นการยิงแบบยิงลูกระเบิดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเมื่อกี้คือมันโดนหลับครับทุกคนเฮ้ยผมออกไม่ได้เลยนะเนี่ยทุกคนผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมก็อัพต่อแล้วกันนะครับนี่ครับตรงนี้มันก็ยังยิงอยู่นะครับก็ยิงไวขึ้นแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรใหม่นะครับเฮ้ยแล้วก็ ตันอยู่ที่เลเวลสี่นะครับแต่ไอ้เจ้า Rocket เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้มี buff อะไรนะครับก็เหมือน stat พื้นฐานที่เขาบอกมาเลยนะครับก่อนที่เข้าเกมนะวงอยู่ที่ยี่สิบนะครับยิงทุกๆหนึ่งวิแล้วก็ทำ damage สองพัน นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันเท่นะความเท่คือมันเท่มากเอาอีกแล้วทุกคนผมหามุมกล้องไม่ได้แล้วโอ้เอาเอาแล้วทุกคน แล้วตอนนี้ wave สี่สิบแปดผมทำอะไรไม่ได้เลยไปไหนก็ไม่ได้เลยตอนนี้หวังว่าจะมีมอนสักตัว toilet สักตัวที่มาช่วยเราปลดปล่อยออกจากตรงนี้เพราะว่าเราโดนกักขังจากนักวิทยาศาสตร์ดูมันแล้วมันมาทำหน้าเยาะเย้ยผมข้างในนี่ด้วยทุกคนดูดิดูจิตใจมันทำด้วยอะไรมันมายืนเยาะเย้ยผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยกูเป็นคนสั่งการมึงนะเนี่ยเฮ้ยปล่อยกูดิเฮ้ยจะจบ wave ห้าสิบแล้วไอ้ผมยังไม่ได้ออกจากเรียบร้อยครับกูออกมาได้แล้ว ออกมาสักทีขายแม่งกดขายได้ผมขายมันแล้วนะทุกคนนี่ครับอ่าเรามาดูใกล้ๆก่อนเลยละกันนี่เฮ้โว้โห ร็อคเก็ตของเรานะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเท่เท่จริงมันน่าจะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าสามร้อย Robux แทนนะแล้วก็ buff ให้มันโหดแบบสมสามร้อย Robux อะทุกคนแล้วก็ให้ตัวเนี้ยเป็นตัว epic ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับแล้วก็ทุกคนคิดว่าชอบตัวไหนมากกว่านะครับระหว่างสองตัวนี้ในอัปเดตนี้นะครับลองคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยละกันเด้อซึ่งผมขอให้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ความโหดก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ทีมนี้ผ่านไปได้ก็เพราะนี่ครับพระเอกของเรานะไม่เกี่ยวกับสองตัวนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดสองตัวนี้มากันเองเนี่ยตุ้ยนี่ครับแตกแล้วชนแค่ ยู เอฟ โอ มันก็แตกแล้วทุกคนเอ้ยมันไม่รอดหรอก อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะผ่านแล้วนะครับผมก็วางมันเยอะๆหน่อยละกันนะครับอ่ะเฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะยิงระเบิดนะทุกคนนี่ครับเออนี่ได้อีกนิดนึงนะครับผมรีวิวอีกนิดนึงก็คือพอมันยิงมันเป็นลูกระเบิดนะครับแล้วมันก็ระเบิดโดนได้หลายตัวด้วยนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Rocket เอออาจจะเป็นการรีวิวงงๆนิดนึงนะผมก็ไม่ค่อยถนัดกับการรีวิวแต่ผมก็เชื่อว่าทุกคนได้เห็นความสามารถทั้งหมดทุกอนูแล้วก็ bug ของไอเชียนี่นะครับผม <laughs> น่าจะรู้กันหมดแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับเวลาที่มีข่าวสารตัวใหม่ๆตัวดีๆเจ๋งๆใน Toilet Tower Defense ทุกคนจะได้ไม่พลาดแล้วก็จะได้ดูก่อนใครๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนพร้อมกับจบเกมไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน